ดราม่าครั้งยิ่งใหญ่ของช่อง Wonderful
สมมติเกิดทำไอ้สิ่งเหล่านี้แล้วน้องติดเชื้อตรงนี้มันโอกาสติดเชื้อทั่วหน้า
มันลามได้
บรรลัยเลยน้องเรียกว่าโบท็อกเนี่ยชื่อทางการค้าเนี่ยเรายังจะต้องมาเช็คเลยว่ายี่ห้ออะไรอย.
ค่ะ อ่า
อะไรผ่านไหมของจริงของปลอมน้องนึกออกไหมแล้วไอ้นี้มันคือเอียงอ่ะตัวพี่หมอยังแบบว่ามันยังไม่มีที่มาที่ไปเลยน้องเอ้ย
สวัสดีค่ะทุกคน รีวิวพลีชีพวันนี้นะคะ มันจะเรียกว่าพลีชีพได้หรือเปล่า คือคลิปเนี่ยมันเกิดมาจากดราม่าครั้งยิ่งใหญ่ของช่อง Wonderful หลังจากที่เรา <laughs> on air คลิป Wonderful ไป ก็มีคอมเมนต์ด่ายับเลยค่ะ ว่าทำไมถึงทำคลิปฝังสีรองพื้น เฮ้ยมันไม่ดีนะ มันทำให้หน้าพังนะ มันยังไม่มีการรับรองทางการแพทย์นะ วันนี้ค่ะ เคลียร์จบทุกดราม่าโดยมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญมาให้คำตอบ เดี๋ยวเราไปพบกับคุณหมออะไร คุณหมอฉัตรดาวกันได้เลยค่ะ ตามเข้ามา เนี่ยเดี๋ยวจะมารู้กันว่ามันดีหรือไม่ดี ไป
ตอนนี้นะคะอุ๋มก็อยู่กับคุณหมอฉัตรดาวเรียบร้อยแล้วสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขออนุญาตเรียกคุณหมอดาวแล้วกันเนาะคุณหมอดาวคะแนะนำตัวเองหน่อยค่ะ
ได้เลยค่ะ ค่ะหมอดาวแพทย์หญิงฉัตรดาวจางวังกรหมอมีแฮชแท็กนะคะคุณหมอพริตตี้เองค่ะ
วันนี้อุ๋มอิ๋มติดต่อคุณหมอมาในประเด็นการฝังสีรองพื้น
อืม ค่ะ
ก่อนอื่นเลยเริ่มคำถามก่อน การฝังสีรองพื้นตามทางการแพทย์มันคือเป็นการทำอะไรคะ
เอาอย่างนี้คือตอนนี้เขามีการประยุกต์ใช้ค่ะอุ๋มอิ๋มค่ะเขาเอาเครื่องมือหนึ่งที่เป็นลักษณะปากกาแล้วตรงปลายเนี่ยเป็นหัวที่เปลี่ยนได้เป็นปลายเข็มเนาะซึ่งปากกาน้องนึกถึงปากกาปุ๊บแล้วเอาหัวใส่แล้วก็ปรับระดับเข็มนะคะเขาก็เอามาประยุกต์ใช้บอกว่าเนี่ยเรามาฝังสีรองพื้นกันนะโอเคปลอดภัยคือยังไงก็คือว่าเขาจะเอาปากกาเนี่ยเปิดปุ๊บ ตัวเข็มมันก็หมุนติ้วติ้วติ้วใช่ไหมคะเขาก็จะมากรอทั่วหน้ากรอเบาๆบางๆแล้วก็เอาลักษณะครีมที่เป็นเนื้อคล้ายๆกับ BB
รองพื้น
คล้ายๆรองพื้นมันก็จะได้ให้ feeling ว่าโอเคเหมือนกับมันฉาบทั่วหน้าแล้วซึมลงไปคราวนี้ต้องบอกก่อนว่าสิ่งที่ทำเหล่านี้มันมีความเสี่ยงมีโอกาสคือต้องกลับมาที่เครื่องมือคือเครื่องมือเนี้ยวัตถุประสงค์จริงๆแล้วเนี่ยเราใช้ในการลดหลุมสิวลดหลุมสิวหรือว่าพูดง่ายๆเป็นการที่น้องนึกถึงถนนเนาะถนนเนี่ยพอใช้ไปนานๆมันเริ่มผุก่อนขรุขระทำยังไงดีเราก็เอารถมาไถฟืดเคลียร์หน้าไปหมดเลยแล้วค่อยปูใหม่เช่นเดียวกันหลักการก็คล้ายๆกับ
ขรุขระ
derma roller สมัยก่อนพอนึกออกไหมที่มันแบบกิ้งๆแล้วมีเข็มๆแต่เดี๋ยวนี้เขาพัฒนามาเป็นปากกาแล้วก็ปรับความลึกความตื้นอุ้ยตรงนี้หลุมเยอะยีมันตรงนี้หลุมน้อยผ่านไปนึกออกว่าเพราะฉะนั้นตรงจุดนี้พอเราไปยีที่หน้าเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ามันก็จะกระตุ้นให้ตรงนั้นเนี่ยเกิดการซ่อมแซม
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็ฟื้นฟูผิวก็ฟูขึ้นมาคราวนี้บางคนก็อุ้ยเอามาประยุกต์ใช้ดีกว่าเอามาว่าฉันปรับขอปรับเป็นเข็มตื้นๆไม่ให้เธอเกิดแผลนะแต่รู้ไหมว่าใช่เหมือนสะกิดแต่รู้ไหมว่าถึงแม้จะระดับมิลลิเมตรเนี่ยมันลงไปในชั้นผิวหนังได้นะเพราะหนังหน้ามนุษย์เราอ่ะมันบางมันไม่ใช่หรือว่าเราจะหนังหน้าหนาถูกไหมโอเคไหมน้อง
สะกิดสะกิด เอาบางแล้วกันค่ะคุณหมอคะ
หนัง หน้าคือคำว่าหนังหน้าบางในที่นี้ค่ะคือเทียบกับผิวหนังตรงอื่นคือหมออยากพูดให้พวกน้องๆ
พื้นผิวของเรา อ๋อ
get ไงคือถ้าผิวหน้าเนี่ยจะบางกว่าเนี่ยบางกว่าฝ่ามือบางกว่าฝ่าเท้า นึกออกไหมอย่างเวลา
อื
เราลองเครื่องสำอางทำไมเขาถึงบอกให้ลองตรงนี้เพราะว่าผิวของเรามันมีความบางใกล้เคียงกันกับข้อมืออะไรอย่างนั้นเป็นต้นคราวนี้กลับมาตรงจุดที่ว่าถึงแม้จะเคลมว่าโอ๊ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ม สะกิดสะกิด
ใช่แต่น้องเอ้ยโอกาสติดเชื้อแล้วน้อง
อุ๊ยขนลุกเลย
จริงๆสิวอะทำไมขนาดเวลาเรามีสิวหัวใหญ่เนี่ยคุณหมอทั้งหลายก็เอ้ยหนูอย่ากดนะเดี๋ยวมันอักเสบติดเชื้อคืออย่างนี้บางครั้งกดเนี่ยผิวหน้าของเราเนี่ยข้างใต้ผิวมันเป็นโพรงเหมือนรถไฟฟ้าใต้ดินเลยเพราะฉะนั้นบางครั้งน้องไปกดตรงนึงมันไปผุดตรงนึงได้ get ไหมคราวนี้ถ้าน้องติดเชื้อสมมติเกิดทำไอ้สิ่งเหล่านี้แล้วน้องติดเชื้อตรงนี้มันโอกาสติดเชื้อทั่วหน้า
มันลามได้
บรรลัยเลยน้องขอโทษใช้คำนี้นะ
รู้อุ้ยเพิ่งรู้
get มาคือหมออยากให้พวกเราเนี่ยหมอรู้นะว่าเฮ้ยเราอยากสวยกันนะอยากหน้าเด้งอยาก glow อะแต่ว่ามันไม่ใช่การสักโอเคไหมคะคืออย่างการสักเนี่ยที่เราสักสีนู่นนี่นั่นเนี่ยอย่างน้อยสีที่สักเนี่ยมันต้องผ่านอย.นะคะถูกไหมถ้าเราหาข้อมูลกันแล้วก็กระบวนการในการทำหูฆ่า
ค่ะ ค่ะ ความสะอาดสำคัญมาก
เชื้อกันแล้วก็ ถูกต้องถูกต้องแต่ไอสิ่งเหล่านี้เนี่ยกลายเป็นว่าเอามาประยุกต์ใช้โดยที่รู้เท่าไม่ถึงการคราวนี้ปัญหาไม่เกิดไม่เป็นไรไงแต่ถ้าเกิดแล้วอะเนอะ
ยาวเลยแก้ปัญหายาวเลยแล้วนี้อุ๋ยมีคำถามเพิ่มค่ะจากที่คุณหมอบอกว่ามันคล้ายๆกับทรีทเมนต์เครื่องมือของทรีทเมนต์กับไอตัวเครื่องมือของการฝังสีนี่คือเป็นรูปแบบเครื่องมือเดียวกันไหม
ถูก โอเคในเครื่องมือทางการแพทย์เนี่ยเวลาที่เราไปตามสถานพยาบาลคลินิกโรงพยาบาลเนี่ยนะคะเราจะแบ่งเครื่องออกเป็น2กลุ่มง่ายๆภาษาแพทย์เรียกว่า
ค่ะ อือฮึ
non invasive กับ invasive
ค่ะ
non invasive non คือไม่ invasive คือรุนแรง เร่าร้อน หมายถึงว่ารุนแรงคือทำให้ผิวมันมีการบาดเจ็บโอเคแหมคิดกันไปไกลต่อไปnon invasive เช่นน้องไปทำพวก IPL ที่แบบไม่ได้เกิดบาดแผลเนาะแต่ไม่นับไอ้เรื่อง burn เรื่องอะไรนะคือทำถูกต้องแต่ถ้า
ค่ะ ค่ะ
invasive คืออะไรบ้างคือตระกูลเข็มหรือเลเซอร์บางอย่างเช่นเลเซอร์ที่หลุมสิวเช่นเดียวกันก็คือหลักการเดียวกันก็คือว่าทำให้เกิดการบาดเจ็บของผิวทำให้มีการอักเสบนะอะไรแบบนั้นดังนั้นเนี่ยกลุ่มของ non invasive ก็คือว่ามันก็จะปลอดภัยหน่อยแต่ถ้า invasive ก็ต้องเป็นคุณหมอมีความเชี่ยวชาญมีการดูแลเรื่องความสะอาดอะไรอย่างนั้นเป็นต้นนึกออกไหม
คำถามต่อมาจากที่คอมเมนต์มาการฝังสีรองพื้นช่วยกระตุ้นคอลลาเจนของผิวหน้าจริงหรือไม่คะ
จ้ะ โอเคอย่างที่บอกไปว่ากระบวนการเกิดจากการใช้ปากกาและมีเข็มเล็กๆใช่ไหมคะน้องเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเกิดการกระตุ้นให้เกิดการสร้างคอลลาเจนจากตรงนั้นเพราะมันมีการบาดเจ็บแต่มันไม่ใช่มาจากเรื่องของไอตัวสีที่ใช้
อ๋อแยกกัน
แยกกันดังนั้นเนี่ยเอาง่ายๆอย่างคนไข้มาหาพี่หมอดาวบอกว่าหมอคะหนูไม่ได้มีปัญหาหลุมสิวแต่ต้องการจะกระชับรูขุมขนหรือต้องการที่จะแบบทำให้ผิวมันดูฟูขึ้นหมอก็จะโอเคเราก็ใช้ไอ้เครื่องมือนี้แหละแต่เราจะต้องมีการทำความสะอาดใช้ตัว ต้องบอกว่าเป็นตัวอย่างเช่นนะอย่างเช่นน้ำเกลือหรืออะไรที่มันแบบมีความสะอาดปลอดภัยฆ่าเชื้อแล้วอย่างนั้นเป็นตัวพื้นแล้วก็ยีเบาๆให้เขานึกออกไหมเพราะฉะนั้นการกระตุ้นคอลลาเจนจริงๆคือมาจากกระบวนการของการใช้เครื่องมือ
ไม่ใช่ตัวน้ำยาตัวสารตัวนั้น
ถูกต้อง ถูกต้องถูกต้อง
โอเคถ้าอย่างนั้นอุ่นถามเพิ่มในส่วนของตัวน้ำยาตัวสารน้ำยาฝังสีไอตัวรองพื้นมันเป็นอันตรายไหม
นี่แหละปัญหามันคืออีหยังอ่ะอีหยังวะ
อย่างคืออะไร
เอาเนี่ยนะไม่จริงๆค่ะอันนี้คือเพราะตัวหมอเองในทางการแพทย์เนี่ยเวลาที่เราจะใช้อะไรนะอย่างเช่น botulinum toxin หรือที่เรามักเรียกว่าโบท็อกเนี่ยชื่อทางการค้าเนี่ยเรายังจะต้องมาเช็คเลยว่ายี่ห้ออะไรอย.
ค่ะ อ่า
อะไรผ่านไหมของจริงของปลอมน้องนึกออกไหมฟิลเลอร์เนี่ยสารเติมเต็มเรายังต้องมาเช็คเลยแล้วอันนี้มันคือเอียงอ่ะ ตัวพี่หมอยังแบบว่ามันยังไม่มีที่มาที่ไปเลยน้องเอ้ย
อืมอย่างนั้นก็ยังระบุไม่ได้
นะ เนาะ
โอเคคุณหมอคะจากที่คุณหมอบอกอุ๋มอิ๋มรองพื้นจะปลอดภัยหรือไม่ปลอดภัยขึ้นอยู่กับมีอย.หรือไม่มีอย.
ค่ะ ค่ะ
แล้วอุ๋มอิ๋มจะรู้ได้ไงว่ามีอย.และปลอดภัยหรือเปล่า
หายใจเข้าออกลึกๆแล้วหยิบมือถือขึ้นมาเปิดไปที่ Google ของท่าน <laughs> แล้วก็พิมพ์คำว่าเช็คอย.น้อง
มันมีให้เช็คเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะมันมีค่ะปัจจุบันนี้อย.ไทยเขาก็น่ารักกิ๊บเก๋นะคะเขาก็จะมีแบบว่าช่องทางในการตรวจสอบ
อ๋อ อุ้ยง่ายมาก
จงตรวจสอบเชื่อพี่เชื่อหมอเชื่อหมอ
เชื่อหมอเชื่อพี่เป็นกันเอง
<laughs> เชื่อพี่เชื่อพี่หมออ่ะไม่ใช่อะไรเพราะว่ามันเป็นสิทธิ์ของเราคือถ้ามันเกิดปัญหาชีวิตขึ้นมาเนี่ยใครล่ะจะรับผิดชอบนอกจากตัวเราเองใช่ป่ะ
อื ใช่ค่ะ
ประมาณนั้น
อ่ะหลังจากคำตอบของคุณหมอมีปัญหาขึ้นมาใครจะรับผิดชอบและสมมุติว่ามีปัญหาขึ้นมาจริงๆหลังจากที่ไปทำมาผิวหน้าพังเรามีวิธีการแก้ไขปัญหาตรงนี้ยังไง
ถ้าตรงนี้ก็บอกแบบตรงไปตรงมาก่อนว่าถ้าในทางปฏิบัตินะเวลาที่คนไข้มาหาพี่หมอว่าเนี่ยเขาไปทำที่สถานพยาบาลหรือที่คลินิกนี้มาเนี่ยพี่หมอจะบอกโอเคยังไงให้กลับไปที่เดิมก่อนเหตุผลเพราะว่าถ้าเป็นคลินิกหรือว่าเป็นสถานพยาบาลที่มีคุณหมอเนี่ยให้คุณหมอท่านที่เขาทำให้ดูแลให้เนี่ยพิจารณารู้เคสก่อนว่าตอนนี้คนไข้ของเขาเนี่ยมีอะไรเกิดขึ้นเพราะว่าตัวคนที่ทำให้เนี่ยจะสามารถวิเคราะห์ได้ดีที่สุดแต่ถ้าบังเอิญโชคร้ายว่าสถานพยาบาลที่น้องไปทำหรือบางที่ไม่ใช่สถานพยาบาลมันก็จะโอกาสที่จะรับผิดชอบอาจจะเป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายอะไรเนี่ยก็ต้องยาวกันไปเนาะ
อื แล้วแต่กระบวนการของแต่ละที่ที่เราไปทำมา
ใช่ใช่ของแต่ละที่ค่ะแต่ดีที่สุดเนี่ยพี่หมอถึงได้ย้ำเตือนว่าก่อนที่จะทำตรวจสอบก่อนว่ามันคือกระบวนการอะไรใช้ยาใช้ผลิตภัณฑ์อะไรเนาะ
อืม ค่ะแล้วก็อันนี้คือไอฝังสีรองพื้นนอกจากสถานประกอบการหรือคลินิกจริงๆแล้วมีขายแล้วนะคะคุณหมอคะ
เหรอทำเองที่บ้านเลยเหรอ
ใช่ค่ะอุ่นอยากรู้ว่าไอที่เครื่องมือที่ทำเองแล้วราคาถูกด้วยมันปลอดภัยไหม
ณจุดนี้ โอเค อ่ะคราวนี้ยกตัวอย่างอย่างที่เราพูดมาเนาะที่เป็นเหมือนหัวเข็มนะคะหรือบางอันเป็นกำจัดขน ซื้อมาจากของทางจีนทางญี่ปุ่นอะไรเงี้ยคือต้องบอกก่อนว่าคำว่า
อืม
home use คือเขาผลิตมาเพื่อ home use คือใช้ที่บ้านแต่การใช้ที่บ้านเนี่ยนั่นหมายถึงว่าถ้าบางที่เนี่ยบางประเทศก็จะมีกฎหมายรองรับค่ะนะคะอุ๋มว่าเนี่ยใช้ที่บ้านต้องความร้อนต้องเท่านี้ห้ามเกินเท่านี้นะ
ค่ะ อืม
อย่างยกตัวอย่างเช่น IPL เนี่ยต้องความร้อนไม่เกินเท่านี้เพื่อที่ไม่ให้มันเบิร์นไหม้แต่อย่าลืมว่าเทคนิคของมันหรือเรื่องของอะไรที่เกี่ยวกับร่างกายเนี่ยมันมีโอกาสใช้คำว่าโอกาสเสี่ยงติดเชื้อโอกาสเสี่ยงเบิร์นไหม้นึกออกไหม อย่างครีมในการกำจัดขนกำจัดอะไรเนี่ยสังเกตว่าเขาก็จะให้ความเข้มข้นระดับหนึ่งขนาดนี้เป็นครีมสมัยก่อนเรายังเคยเห็นเนาะเนี่ยแต่ถ้ามีจุดแดงมีผื่นแพ้มีอะไรไปพบแพทย์นะเพราะอะไรเพราะเขารู้ว่านี่ไงมันคือสุดท้ายแล้วบางครั้งเราแพ้ระคายเคืองอักเสบติดเชื้อตามมาถามว่าซื้อใช้ได้ไหมต้องบอกว่าถ้าคุณซื้อใช้มันคือเรื่องของโอกาสมันมีนะที่จะเกิดความเสี่ยงเกิดขึ้น
ยอมรับความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นมาได้ไหม
ถูกต้องถูกต้อง
โอเคค่ะแล้วก็
นะ
สุดท้ายแล้วค่ะคุณหมอในไทยอะค่ะวงการแพทย์ผิวหนังเขารองรับการฝังสีรองพื้นหรือยังเพราะมันมีหนึ่งในคอมเมนต์ที่เขาบอกว่าเฮ้ยฝังสีรองพื้นของเกาหลีอะเขายอมรับแล้วนะในไทยก็น่าจะใช้โปรแกรมนี้ได้
โอเค คราวนี้กลับมานะ อย่างแรกเลยเราพูดถึง fact ข้อเท็จจริงใช่ปะบอกว่าเกาหลียอมรับไหนคือ
ค่ะ
paper ไหนคือเอกสา
อื
รที่เป็นทางการเป็นชัดเจน
ม
คือถ้าเราจะบอกว่าเอา fact มายืนยันเอาตรงนั้นมาก่อน ประเด็นต่อมาเราอยู่ในเขตประเทศไทยเหมือนกันอะใครมาตีหัวเราอะเราใช้กฎหมายเกาหลีป่ะล่ะ
อ
ถูกไหมและเช่นเดียวกันถ้าเราอ้างความเป็นเกาหลีเกาหลีแล้วเวลาถึงเวลาบาดเจ็บอะไรกันเกิดขึ้นเราใช้กฎหมายไทยในการฟ้องร้องในการร้องเรียนไหม
ืม เกาหลีเกาหลีก็ไม่ได้มา
ถูกไหม ถูกต้องดังนั้นการกล่าวอ้างคือเรื่องราวหนึ่งแต่ข้อเท็จจริงคือเรื่องราวหนึ่งเราต้องถอยกลับไปว่าอะไรคือข้อเท็จจริงแล้วมันเป็นอย่างไรการคอมเมนต์กันเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีนะคะแต่ว่าคอมเมนต์เนี่ยต้องบอกว่าต้องเอาพื้นฐานความเป็นจริงมาคุยกันจะดีกว่าและที่สำคัญที่สุดคือความปลอดภัยอย่างพี่หมอดาวเองพี่หมอดาวเนี่ยชอบเรื่องของความสวยความงามเป็นทุนเดิมแล้วก็ทำให้คนไข้สวยงามแต่ทุกอย่างคือเราเป็นแพทย์เราเป็นแพทย์หัวใจหมอเราเน้นเรื่องความปลอดภัย
ไอ้นี่กับเรา ความปลอดภัยเป็นหลักด้วย
ถูกต้องนึกถึงตัวเราเองนึกถึงพ่อแม่พี่น้องเรานึกออกปะคืออย่าหาผลประโยชน์บนความทุกข์ของคนอื่นเนาะ
สำหรับวันนี้นะคะก็ข้อเท็จจริงครบถ้วนแฟนๆต้องขอขอบคุณคุณหมอดาวมากเลยค่ะ
อ๋อค่ะขอบคุณค่ะค่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเพิ่มเติมสมมุติถ้าใครอยากติดตามคุณหมอดาวเพิ่มเติมในเรื่องของความสวยความงามสามารถติดต่อคุณหมอดาวได้ไงคะ
ค่ะ อ๋อยินดีเลย ก็ในช่อง YouTube นะคะ Pretty Doctor ใช่
โอ้ยมี YouTube ด้วย
PRETTY แล้วก็ DOCTOR ติดกันเลย Pretty Doctor หรือว่าจะเป็นแฟนเพจ Facebook หมอดาววักความรู้คู่ความงาม
ได้ค่ะหรือว่าแฟนๆท่านไหนนะคะที่อยากรู้ในมุมมองของความสวยความงามในมุมมองไหนสามารถคอมเมนต์ถามกันมาได้เลยแล้วก็เดี๋ยวเราอาจจะให้คุณหมอดาวมาคอลแลบกับเราเพื่อเพิ่มเติมในข้อมูลส่วนนี้เนาะโอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณหมอดาวมากเลย
อืม ยินดี อืม ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ จบครบไปแล้วนะคะสำหรับดราม่าการฝังสีรองพื้นวันนี้สรุปในมุมมองของทางการแพทย์จากมุมมองของคุณหมอฉัตรดาวอะสรุปแล้วการทำหัตถการหรือโปรแกรมอะไรต่างๆเกี่ยวกับร่างกายเกี่ยวกับใบหน้าควรจะศึกษาหาข้อมูลถึงความปลอดภัยถึงความมาตรฐานต่างๆอยู่แล้วและที่สำคัญหนูจะขอบอกทุกคนก่อนว่ารีวิวพลีชีพการฝังสีรองพื้นไอตัวหัวข้อเนี่ยเป็นน้องหญิงที่รู้สึกว่ามันกำลังเป็นเทรนที่เราน่าจะไปรีวิวพลีชีพนะมันจะได้ให้คนดูเห็นผลลัพธ์ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วมันทำแล้วมันมีผลลัพธ์เป็นยังไงซึ่งก่อนที่เราจะไปถ่ายทำเราได้มีการศึกษาข้อมูลกันเป็นอย่างดีในส่วนของความปลอดภัยเคสหลุดมีไหมผลลัพธ์โอเคไหมอ่ะซึ่งสรุปเราเลือกสถานที่แห่งนี้แล้วก็คือ
น้องหญิงน้องหญิงพอใจ
น้องหญิงพอใจแล้วก็ที่น้องแพรบอกว่าคลินิกเขาบอกว่าอะไรไม่ได้เรียกว่าอะไรนะ
คลินิกเขาบอกว่าไม่ใช่การฝังสีรองพื้นแต่มันเป็นการทำ BB Glow Treatment
ประมาณนั้นก็คือเป็นการทำทรีทเมนต์ให้กับใบหน้าของเรา ซึ่งผลสุดท้ายหลังจากที่น้องหญิงทำเรียบร้อยแล้วเอฟเฟกต์ของผิวหน้าไม่ได้มีผลเอฟเฟกต์หรือข้อเสียอะไร อาจจะขึ้นอยู่กับสภาพผิวหน้าของน้องหญิงด้วยนะอันนี้อุ่นต้องขอชี้แจงในส่วนนี้ แล้วก็สรุปสุดท้ายแล้วการทำหัตถการใดๆ โปรแกรมใดๆ จากที่คุณหมอฉัตรดาวบอกความปลอดภัย ทีมแพทย์ มาตรฐาน และที่สำคัญอย.
ตรวจสอบหรือยังโอเคทางคลินิกแจ้งมาว่ามีอย.แต่เราสามารถตรวจสอบได้ด้วยตัวเองผ่านเว็บไซต์ที่คุณหมอฉัตรดาวแจ้ง
ก็ย้อนกลับไปที่คุณหมอบอกว่ามันผลลัพธ์มันขึ้นอยู่แต่ละบุคคล ซึ่งของน้องหญิงเนี่ยที่เราไปรีวิวพลีชีพให้ทุกคนได้ดูแบบจริงๆเลยน้องหญิงเขาไม่ได้มีผลเสียหรือผลกระทบอะไรก็แต่ว่าก็อยากให้ทุกคนเนี่ยพิจารณา ตามความเห็นของตัวเองว่าควรทำหรือไม่ควรทำ
อุ๋มอิ๋มกังวลมากเลยกลัวผู้ชมไม่เข้าใจในสิ่งที่อุ๋มอิ๋มทำแล้วก็รีวิวพลีชีพเราก็จะเสริมในส่วนของข้อมูลให้ครบถ้วนมากขึ้นแล้วก็ research หนักกันมากขึ้นแล้วก็จะพยายามผลิตคอนเทนต์ที่มีคุณภาพตอบโจทย์กับคนดูเป็นรีวิวที่ดีที่ทุกคนสามารถมาดูได้ก่อนที่เราจะไปทำสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณทุกคนแล้วก็ขอบคุณคอมเมนต์แล้วก็ได้ชี้แจงในส่วนของดราม่าที่ได้คอมเมนต์กันเข้ามาแล้วสำหรับคลิปหน้ามีประเด็นหรือมีรีวิวพลีชีพอะไรที่น่าสนใจเจอกันทุกวันศุกร์ 6 โมงเย็นนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายเฮ้ยลืมอะไรกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทีมงานและหยาดน้ำตาที่ได้เสียไป <laughs> สำหรับวันนี้บ๊ายบาย